ไปเลย
ให้น่ากลัวนิดนึง
เราไปตัดเอา ตายสวยจนหมาเห่าอ่ะ
สวยจนหมาเห่ามุกเดียวกับกูด้วยนะ
สวยจ้าหมาบอกสวยสวย ตายหมาเห่าอีกแล้วว่า เออ สวยจะไม่หยุดเห่าสวยมาก สวยจ้าสวย สวย
แทนไปหาน้องหมาสิ
เออ อันนี้ถ่ายวิดีโอนะเนี่ย
เคลียร์ลมผัวทิ้ง
มีผัวเหรอ
แรงกว่าเคลียร์ลมผัว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
เมียใครอ่ะ
ทำไมแต่ละดอกมันเจ็บอ่ะ ขออนุญาต เป็นคนบ้าอีกแล้ว นี่เรามาก็ถูกแล้ว